คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา จัดการประชุมเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง และติดตามความคืบหน้าทางคดีของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมือง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2557 ณ ห้องประชุมคณะกรรมาธิการหมายเลข 309 ชั้น 3 อาคารรัฐสภา 2 นายวันชัย สอนสิริ ประธานคณะกรรมาธิการ ดำเนินการประชุมพิจารณากรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชน และสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ ในเหตุการณ์การชุมนุมเคลื่อนไหวทางการเมือง เพื่อติดตามความคืบหน้าทางคดีของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต อันเนื่องมาจากการชุมนุมทางการเมือง ในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2556 ถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2556 ตลอดจนเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2557 และเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น บริเวณหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าวัดศรีเอี่ยม เขตบางนา เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2557 ที่ผ่านมา โดยเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัย และความคืบหน้าทางคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจดังนี้ 1. พันตำรวจเอกศรัณยู ชำนาญราช รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 2. พันตำรวจเอกธวัชเกียรติ จินดาควรสนอง ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางนา